เอาหลังจากที่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จนะครับ อ่าสามพันชั่วโมงนะฮะ เมื่อกี้นี้ถามคนขับ คนขับบอกห้าร้อยคือห้าร้อยนี่คือถ่ายถ่ายทุก ห้าร้อยชั่วโมงนะฮะไม่ใช่ห้าร้อย คือชั่วโมงจริงคือชั่วโมงสามพันแล้วนะฮะแต่ว่านี่ค่ะถ่ายรอบที่ห้าร้อยนะฮะ นี่เสียงกระหึ่ม เจ้า KOMVTSU PC สองหนึ่งศูนย์ M ศูนย์ นะครับ ช่างกัมพูชานะครับอันนี้ผมถ่ายอยู่กัมพูชานะครับ ผมถ่ายอยู่หมู่บ้านดินขาวหรือว่า ภูมิไดซอបងប្អូនភូមិដីសបាទបាទជំរាបសួរបងប្អូនในการเครื่องจักรในประเทศខ្មែរបងប្អូនណាហើយនិងប្រទេសថៃបាទ แล้วสวัสดีไปยังบริษัท KOMVTSU ที่อยู่ฝั่งกัมพูชาด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากจะโปรโมทสินค้าอะไรไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสามารถที่จะพูดภาษาได้สองภาษานะฮะ ไม่ว่าภาษากัมพูชาหรือว่าภาษาไทยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู อ่าพี่คนขับเขานะฮะเลิกงานห้าโมงนะครับเป็นบริษัททำถนนนะฮะ อ่าหลังจากที่เปลี่ยนถ่าย ของเหลวหมดนะครับแล้วก็ลุยงานกันต่อนะฮะ KOMVTSU PC สองหนึ่งศูนย์ M ศูนย์ นะฮะ กับงานทำถนน ดูบรรยากาศที่กัมพูชานะครับ น่าจะขยายถนนนะน่าจะเบนถนนออกไปนะฮะ ขยายมันใหญ่ หรือเปล่า <laughs> ฟันหายไปไหนไม่รู้อันนึง ฟันเจาะหินด้วยนะ บรรยากาศ ทุ่งนา ว้าวเป็นไงล่ะลูกพี่ อ่า คุณ เสียงกระหึ่มสไตล์ KOMVTSU ไม่ว่าอยู่ฝั่งไทยหรือว่าอยู่ประเทศไหนครับสไตล์นี้คือแหม สุดจัดจริงนะ โอ้ตูดไปโดนอะไรมาวะ ยังไงอะครับครับหยุดหยุด เสียงนี่กระหึ่มเลยนะ เสียงเพราะมากเลยอะ แข็งแรงแข็งแกร่งนะลุงกี้ ลุงกี้เนี่ยทำมาเพื่อเจาะแข็งเจาะลูกรังโดยเฉพาะเลยนะ จงនិយាយថាភ្លេចជម្រាបសួរបងប្អូនតាមបណ្ដាញសង្គម YouTube ហើយនិង Fan Page របស់គ្នាបាទ នៅជាមួយខ្ញុំបាទ Boy Excavator បាទថ្ងៃនេះមកថតវីដេអូនៅ ខាងខ្មែរបាទ ไม่ต้องไปกลัวนะว่าจะมีท่อประปงประปานะฮะไม่มีหรอกนะฮะ อยู่นี้ใช้เป็นน้ำสระน้ำบาดาลเอา โอ้ขี่เร็วด้วย มิกใหม่หรือเปล่า โอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ